สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์ จะมารีวิวนะครับผม ก็ฝากพี่ๆท่านๆนะครับผมที่เข้ามาชมสินค้ากับ ที่นรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมในอ้อมอกอ้อมนะครับผม ก็จะเป็นของไอ จะมารีวิวนะครับผมเป็นดอกสิบแปดอ่าสิบแปดนิ้วของ ไอ เอ็ม เอส สิบแปดนิ้วห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน วัตต์อ่าราคานะครับผมราคาตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า เลยครับผมหรือทักเข้ามาในเฟซก็ได้นะครับผมชื่อเฟซก็นรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผม สินค้าก็อยู่ที่นะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับผมอยู่ข้างวัดเกิดการอุดมนะครับผม ถึง วัดเกิดแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้เส้นทางอีกทีนะครับผม ราคาตัวนี้นะครับผมดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมท่านไหนมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็เอามาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม นี่ครับสภาพดอกก็ยังสวยๆนะครับผมเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก็ได้กันได้นะครับผมกับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมกับสินค้ามือสองนะครับผมสนใจ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ทางไลน์ผมก็เบอร์โทรผมเข้าได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันอีกวันหน้านะครับผมสวัสดีครับ